I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my head, head. I'm living my nightmare. It's in my head, head. I'm out of air, air.
สวัสดีครับ เก่งเมธัสไฟแลบนะครับ วันนี้พามาชมการแข่งขันรถ รายการ PT สงขลากลางปี รถของผมเอง คันนี้ครับผม RX7 เบอร์ 54 ครับ
Drink up all my time, playing by around. I wanna be yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.
ฝากเชียร์ด้วยครับ คนทางบ้านฝากเชียร์ด้วยนะครับ ไฟแลบแน่นอน เดี๋ยวไปดูนะครับบรรยากาศนักแข่งมีใครบ้างนะครับ ไปดู EP นี้สนุกแน่นอนครับผมสวัสดีครับพี่ม้า พี่ม้านะครับ ก็เป็นคนดูแลรถผมทั้งหมดเลยทีม service นี่ทีมรถพี่ม้าชื่ออู่อะไรครับพี่ม้า
Rotary Revolution ครับ
โรตารี่อะไรนะพี่
Revolution
นี่รายการเก่งเมธัสไฟแลบพี่ ผมนี่ก็ลูกศิษย์พี่ม้าก็ทำรถกับพี่ม้าอยู่
ครับ
ก็ขับดีไม่มีปัญหาอะไรครับ วันนี้ก็เหลือแค่จะมีถ้วยไหมมีโพเดียมไหมเท่านั้นเองพี่ม้าดูแลรถทุกคันนี่โดยเฉพาะคันนี้ก็สุดนะฮะคันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ม้า
ก็วันนี้ก็กลัวกันเรื่องความร้อนเนอะโรตารี่มันร้อน
ความร้อนใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วแข่งตอนนี้ด้วย
ครับ ครับ
มันก็นิดนึงอ่ะ ทั้งคนทั้งรถน่าจะร้อนอ่ะ
ครับ
ผมว่า
อยู่
Which car you drive it?
I'm driving, well, I was driving number 6 RX-7, but now I'm driving number 66, the BMW.
เล็ก พี่ม้าถามให้หน่อยว่าพร้อมไหม
Are you ready today?
I'm ready.
Yeah, พร้อม
Always ready.
ไม่ผมอะพร้อมไหมถามไม่ได้ถามเขา โอเค
ฝากเชียร์ทีม Rotary Revolution ด้วยไม่ว่า
มันต้องเชียร์อยู่แล้วครับเพราะทีมนี้ผมก็อยู่กับเขาด้วยนะ
ใช่หมายถึงว่าสนามต่อ ๆ ไปถ้าเจอ
สนามต่อไปที่ไหนครับ
ปีหน้าเนาะ
ปีหน้า
ปีหน้า เดี๋ยวว่ากันอีกทีรายการ
ครับ ครับ
PT Magneton Racing Series
ครับแต่ผมขอแรงเพิ่มอีก step หนึ่งนะครับพี่มะ
ได้เลย
ครับผมครับ
แต่วันนี้ก็ดีขึ้นแหละ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
เพียงแต่ว่า ใจเย็นๆนิดนึง
ใจเย็นผมเป็นคนใจร้อนนะ
ใช่ ไม่หมุนก็พอแล้วเนาะ
มันอยู่ที่ยางครับผม
ใช่
วันนี้เกียร์ใหม่ครับยางเก่า วันก่อนยางใหม่เกียร์พังครับ <laughs> วันนี้พี่ม้าเคลียร์ให้หมดแล้วพร้อมครับ
ถ้าไม่หมุนหมุนก็วันนี้ก็หมุนก็จบเหมือนกันนะ
ครับ ไม่หมุนดีกว่าพี่ไม่หมุนไม่หมุนพี่ไม่หมุน
ไม่หมุนหรอก วันนี้ไม่กริปดีขึ้นขับง่ายขึ้น
ครับ ครับพี่ครับช่วงล่างดีมากพี่ม้าเซตให้หมดครับผม
ครับ ใช่โอเค
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับพี่บีม
ไงพี่
เป็นไงวันนี้
ดี
ยังไงเข้าที่เท่าไหร่
หนึ่ง
อุ้ยจริงไหมเนี่ย
ปกติเพราะว่ามันก็เป็นการแข่งขันนะพี่เนาะมันก็
โอ้โห
มันไม่ต้องขิงหรอกพี่ ถ้าเราตั้ง่ใจทำงานหรือตั้งใจทำได้แล้วก็ทีมงานลงตัวเกียร์หรือว่าการหารูของเราเนี่ยมันสมบูรณ์เวลามันก็ดีครับ
นี อืม อืม แต่ FC ที่สงขลาเนี่ย
เยอะมากน่ารักมาก
พี่บีม FC เยอะมาก
ครับ
ผมว่าโอ้โหแม่งสุดๆเลยอะแบ่งมาให้ผมบ้างดิ
เอาไปเลยพี่เพราะว่า
ผม ที่4มาสัมภาษณ์ที่ 1
ของนี้มันแบ่งกันไม่ได้หรอกพี่ มันอยู่ที่ว่าเราซื่อสัตย์กับเขาแค่ไหน
นี่
ใช่พี่มันสำคัญตรงนี้
โอ้โหจัดไปจัดไป
ไม่งั้นคนเรามันจะมีใจแลกใจไว้ทำไมถูกไหมพี่
นี่ไงมาน้องรักโอ้นี่จะมายืนดูรถดิฟกัน
ครับ ใช่พี่
นี่ฮะ
ต้องบอกว่าสนุกมาก
เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องพาพี่ไปทานข้าวหน่อยนะเจอกันนะ
พี่น่าจะพาผมไป อาบน้ำพี่เก่ง thank you เดี๋ยวดู
<laughs> พร้อมนะโอ เคครับ อาจารย์เจ ครับ สวัสดีครับอาจารย์เจวันนี้เป็นไงครับซินเวีย
เปลี่ยนเครื่องอยู่
เอ้าทำไมอ่ะเมื่อวานยังวิ่งด้วยกันอยู่เลย
ท่อน้ำแตกเครื่องพัง
โอ้เมื่อวานเกือบที่1แล้วนะ qualify เกือบที่1แล้ว
ที่6อยู่เลยพี่
ที่6เหรอ มันก็แล้วทันไหมเนี่ยวันนี้
ต้องทัน
ต้องทันนะเอาให้ทันนะโอ้โหอาจารย์เจผมครับนี่ครูฝึกผมเลย
ขอบคุณครับ
เชียร์ด้วยนะครับ รถลูกพี่เจเขานะครับนี่ก็โหทีมงานพี่เอกนะครับทีมเดียวกัน Nexter ดูนะครับว่าจะทันไหมเหลืออีกนิดเดียวครับไม่เกิน20 นาทีเสร็จแน่นอนครับผม ร้านนี้หัวด้วยไงพี่เจเราลุ้นแชมป์ด้วย ทีมงานนี่ไม่ต้องห่วงพี่เอกอัดฉีดมาเต็มนะเมื่อคืนนะ ไม่เมานะ ครับผม พี่เป้นี่เพื่อนรักผมนะครับนี่สร้างรถกันมา iX7 กับจานเจแล้วก็จะมีพี่วิน Nexter พี่มดนะฮะด้วยกันนะครับในทีมวันนี้พี่เป้เอารถอะไรมาแข่ง
รถ Vios ครับผม
วีออสจอดอยู่ตรงนู้น
ใช่ parc fermé
นี่แข่งไปยัง
แข่งไปแล้ว
จบที่เท่าไหร่
จบที่สี่
ที่4
ใช่ รถมีปัญหา
เมื่อวาน รถมีปัญหาเมื่อวาน
ใช่
qualify ได้ที่2นะครับ qualify ได้ที่2สนามเนี้ยบอกตรงว่าไม่มีใครเคยมาขับเลย
อืม
ไม่มีใครเคยมาขับเลยใหม่ทุกคนเพราะเป็นสนาม PT สงขลากลางปี
อ่าใช่ใช่
ครับใหม่หมด
ไม่หมด
ลายก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เสียดายไหมได้ที่สี่
ก็เสียดายครับ เพราะว่าตอนแรกตอนสตาร์ทมาแล้วขึ้นอันดับหนึ่งมาแล้ว แล้วก็เริ่มมีปัญหาก็ต้องปล่อยให้เขาไปก่อนแล้วเราก็พยายามประคองรถให้เข้าเส้นให้ได้
รอกลับดีกว่ารถสวยๆกลับ
อ่าใช่
พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกวันหนึ่ง
ใช่
พรุ่งนี้เอาที่หนึ่งให้ได้นะ
พรุ่งนี้reverse grid จะออกสตาร์ทที่หนึ่ง
โอเคออกสไตล์ที่หนึ่งก็เชียร์ด้วยพี่เป้เพื่อนผมครับ
โอเคครับเหมือนกันเหมือนกัน
แล้วเมียพี่เป้ต้องสัมภาษณ์ไหมฮัลโหล อ๋อไม่ต้องครับ นี่ทีม Nexzter ครับ
ครับ
วินนี่ก็รู้ทุก EP ที่ไปแข่งรถต้องมีอยู่แล้ว
ครับ
Nexzter คือดูแลผมอยู่แล้วนี่คือเพื่อนรักผมเลย
ครับ
วันนี้ก็พาผมมาสงขลากลางปี
มาเที่ยวกันมาเที่ยว
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับสนุกดี
ไม่ใช่เมื่อคืนนะมึงเป็นไงบ้างทำอะไรบ้าง
อ๋อฝันดีฝันดีครับหลับสบายครับหลับสบายใช่ครับ
อ๋อฝันดีหลับ เหรอ ไม่ได้ไปแอบไปไหนนะ
ไม่ได้ไปไหนกินแล้วก็นอนครับ
โอ้ยร้านเพียบเลยร้านอาหารดีๆ
เมื่อคืนทำรถกันอยู่
ทำรถนะ
ใช่ครับ
สาบานนะ
สาบานครับทำรถเสร็จก็ไปนอนครับเพื่อน
<laughs> นี่ลูกพี่ทีม อีกคนนึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่อะไรครับ
พี่อาจครับ
พี่อาร์ตอยู่ในทีมเราเหมือนกันแต่ดูรถให้พี่เป้พี่เป้เบอร์อะไรนะ
เบอร์
91
91ครับ
วีออส
วีออส
วีออสเบอร์91 ตอน
สยาม 1,500ครับผม
สยามมาหน้า
สยาม1,500ครับ
เน็กเตอร์ทีมเดียวกันครับผม
ใช่ครับ
ครับผมพี่น้องกัน
โอเค ครับ
อันนี้ก็กลางคืนก็ท่องราตรีเหมือนกันนะครับ <laughs> ตากล้องมือหนึ่ง Nexzter ด้วย
Nexzter ด้วยครับ
Nexzter ด้วยกันหมดเลยนะครับผมคุณเอ็กซ์ฮะบอสใหญ่
คุณเอ็กไม่ได้มาครับ
คุณเอ็กซ์ไม่ได้มา
ครับส่งคุณโอมา
ส่งคุณโอมาแล้วก็พี่ๆทีมงานเนี่ยวินมาแล้วครับผม พี่วินนะครับนี่ผู้จัดการทีมผมนะฮะ น้องชื่ออะไรกันบ้างอะ
เจนนี่กับลักกี้
เจนนี่เจนนุ่นโบ
ใช่
อ๋อโอเคโหน่ารักจริงๆเลยนะฮะพิตตี้ทีมผมนะครับ แล้วใครดูขอให้ดูผมนะฮะอย่าไปดูพิตตี้อย่างเดียวนะฮะ <laughs> สวัสดีพี่ มาบอสใหญ่สวัสดีครับพี่อ๋อ
สวัสดีครับเก่งครับ
โอ้โห ครับพี่
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ พี่จะถามผมว่าพร้อมไหมใช่ไหมฮะ
ใช่
รถพร้อมครับ
ครับผม
แต่คน
พร้อมกว่า
ก็ดูตาม <laughs> การตามดูสภาพแล้วกัน
ใช่ ครับผม
แต่ว่าผมเต็มที่พี่เพราะ Nexzter สนับสนุนผมแล้วผมก็ต้องทำให้เต็มที่พี่
อ่าครับ ครับผม สนามนี้เป็นไงครับต้องมีการปรับตัวปรับรถยังไงบ้าง
รถก็ดีขึ้นครับเข้าโค้งเข้าอะไรดีขึ้นเกียร์ก็ไม่มีปัญหาเหมือนที่สนามบุรีรัมย์แล้วฮะ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่อาจจะเป็นสนาม street
ครับ
มันอาจจะยากนิดนึงเพราะผมก็ไม่เคยขับที่นี่เพราะว่าก็ใหม่กันหมดเนาะ
อ่า ครับ อ่าใช่ใช่
ฮะก็เลยเราก็ต้องมีการปรับมีการแท็กติกคือขับให้จบหล่อด้วยแล้วก็ขอถ้วยหน่อยฮะโพเดียมนะฮะ
ครับ อ่าฮะ ขอถ้วยด้วย ได้แน่นอน
ยังไงต้องจัดให้ Nexzter แน่นอนฮะสปอนเซอร์หลักของผมเลยครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณเก่งเมธัสด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมและคันอื่นๆด้วยฮะรถคุณเจ
ใช่ครับ
รถ
อ่า
คุณเป้นะครับทีม Nexzter นะครับ Nexzter สนับสนุนนะฮะปีหน้าก็ยังคงสนับสนุนผมเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ ครับผม ครับ ครับ เช่นเดิมครับผม
ครับผมแต่ผมขอแรงกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
ครับผมครับขอบคุณครับผมครับครับ
พัฒนาร่วมกันขอบคุณนะครับครับขอบคุณชาวสงขลาด้วยนะครับ
Nexzter ครับผมครับ
ครับผม
ครับนี่ รถแข่งมากมายนะครับมีฮอนด้าโอ้โหเยอะแยะแรงๆทั้งนั้นแหละครับ งานนี้ PT สงขลากลางปีที่สุดยอดแล้ว ดูพิตตี้นี่คือมานี่ผมบอกเลยนะตัวท็อประดับประเทศนะไม่ใช่แบบธรรมดานะครับผม นี่อีโวแรงนี่โอ้โหคันนี้นี่สุดยอดเลยฮะ รถคันนี้นะครับเป็นรถคู่ปรับผม มันไม่ยอมให้ผมแซงเลยฮะแอนดู สนามก่อนได้ที่2ผมได้ที่3สนามนี้ก็จะเอาชนะผมอีกก็ต้องอยู่ที่เขาแล้วครับ นะฮะเขานอนเต็มผม เมื่อคืนแฮงเอาท์
สวัสดีครับพี่เก่ง
พร้อมไหม สวัสดีครับน้องแอนดูนะครับคู่ปรับผม
คู่ปรับ
คู่ปรับไม่ยอมเลย
แต่เราจะสนุก
คือผมอะสนามบุรีรัมย์เขายืนที่2ผมก็ต้องยืนที่3 ต่ำกว่าเขาสนามนี้อยากยืนพอๆกันอะ
ครับ ครับ ครับผม ยืนเท่ากันได้แต่ความอร่อยพี่สู้ผมไม่ได้แน่นอนครับผมนี่เป็นไง
ได้ เอ้ ยกูถามเรื่องรถไอ้ห่าคนละเรื่องเลย
อ๋อคนเรื่องเหรอ
<laughs> เป็นไงรถพร้อมไหมครับ
พร้อมครับเมื่อกี้ก็มีการ
เหรอ
เช็คสภาพ final สุดท้ายละ
ไป
ก็ถือว่าเอาตรงๆนะพี่นะผมบอกเลยว่าการแข่งขันเป็นเรื่องของการแข่งขันแต่บอกเลยเรามาสนุกกันแบบพี่น้องมากกว่า
ครับ พี่น้องคือยอมพี่ได้
ยอมพี่ได้
จริงไหม
ผมยกหน้าเส้นก็เอาไหม เอาป่ะ
นะเดี๋ยวมึงไม่ทำนะ
ลองดูนะ แต่เคยทำมาแล้วนะจริง
<laughs> เมื่อคืนได้ข่าวทำรถยันกี่โมงดึกเลย
ตีหนึ่งครับ
เพราะคืนเรานัดกันไปทานข้าวไม่ได้ไปแอนดูบอกว่าอุ้ยพี่รถผมต้องเช็คคือเขา
ใช่ถูกต้อง พอดีประเก็นเทอร์โบรั่วนิดหน่อย
เฝ้ารถเลยนะแอนดูเขาเป็นคนรักรถมากเอาใจใส่และตั้งใจมากเขาเฝ้ารถ
ครับ ครับ ครับ
กลัวรถจะแบบไม่สวยไม่แรงขับไม่ดีไม่มีโพเดียมแอนดูเป็นคนตั้งใจมาก
ครับผม
ครับ เหมือนผมครับ
ครับ
<laughs>
พี่เขาตั้งใจ
เจ้ โอ้คนนั้นน่ะ ครับขอบคุณครับแอนดู
ขอบคุณครับผม
ครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ไปเตรียมตัว
ได้เจอกันครับพี่ได้ครับผม
เฮ้ยเบาๆหน่อยนะ
ไม่มาไปแล้วพี่ต้องไปแล้ว พี่เก่งรถพี่อะได้มากรู้ป่ะ
ได้เหรอ คู่ปรับผม
<laughs> ขอบคุณครับพี่เจอกันเจอกัน
ไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับพี่เชิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เชิดหาดใหญ่พี่เชิดเปิดอู่อยู่แล้วนี่
ครับ ครับ
อู่ชื่ออู่อะไรพี่
อู่สักกราชครับ
สักการาชอยู่แถวไหนพี่ช่วงไหนของหาดใหญ่
เขต8ครับหาดใหญ่ในตัวเมืองครับ
เล่า story ก่อนพี่เชิดคือใครพี่เชิดเนี่ยคือรุ่นพี่ผม
ครับครับ
เล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> เจอไอ้เก่งสมัยอะแก๊งซีอุดฮะแล้วก็เก่งอาจจะเป็นรุ่นน้องที่สุดในกลุ่มนะมี ดารานะมาดึงเข้าแก๊งกันมี
หันสลาวุธเขตฐานทัพนู่นนะ
อ่า ครับ ครับ
สมัยยุค90
ครับ
เก่งเมธัสอะไรเงี้ย
ครับนั่นแหละสนุก
ไปซิ่งรถกันแข่งรถกัน
โอ้โหกลางคืนนี่ story มันเยอะ
ครับสมัยนานแล้ว
นานแล้ว
เนี่ยตอนนี้ผ่านไปไม่นานลุงดูแก่มากเลยตอนนี้
มี
คือผมลงเครื่องบินมานะ จัดรถเบนซ์มาให้ผมใช้
ครับ
ผมไม่ต้องเช่ารถนะผมมาหาดใหญ่เนี่ยลงเครื่องปุ๊บเอารถเบนซ์มาให้ผมใช้เลย
ใช่ใช่น้องรักน้องรักครับ
ต้องขอบคุณมากพากินข้าวกินข้าวดูแลท่องราตรีไอเราบอกว่าเฮ้ยกลางคืนเราไปไม่สะดวกนะพี่เพราะว่าเช้าแข่งรถ
เราจะย้อนความหลังกันไงปกติกลางคืนน่ะเมื่อก่อนเราเที่ยวด้วยกันนอนที่เดียวกัน
จะย้อนความหลัง อ๋อกลางคืนไม่ต้องนอน
มันต้องสุด
พาไปท่องราตรี
เก่งไฟแลบสุดอยู่แล้ว
ตอนเช้ามาแข่งรถเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็ไปเชียร์ แกก็นอนอยู่เนี่ยข้างๆรถผมอยู่เนี่ย <laughs> sorry พี่ชายที่รักเลยพี่
ครับครับ
ใคร
ดีใจ
มาหาดใหญ่อยากทำรถทำอะไรหรือว่าใครอยู่หาดใหญ่อยู่แล้วต้องรู้จักอยู่แล้วครับ
เมื่อก่อนเราก็อยู่กรุงเทพอ่ะโอ้โหอยู่10 ปีอ่ะ
ใช่
เล่นรถซิ่งด้วยกันแต่งรถ
พี่ไม่แก่นะหน้าพี่ตอนนั้นพี่ก็อย่างเงี้ย ตอนเด็กพี่หน้าก็อย่างเงี้ย หน้าเหมือนเดิม
จบเนี้ย
จบ
คุยจบใช่ไหม
ไปพี่เดี๋ยวไปดูรถกัน
แต่ดูไม่เบื่อครับ
สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับผม
นี่ก็ ทำรถทีมเดียวกันนะครับ
ครับผม
ทีมอะไรครับ
พี่มาครับโรตารี่เรโวลูชั่นครับผม
โอ้โหคันนี้นี่แรงมากกี่ม้าคันนี้
470 ม้า
พร้อมไหม
พร้อมมากวันนี้พร้อมมาก
วันนี้พร้อมมาก
พร้อมมาก
แล้วบรรยากาศวันยังไงเป็นไงฮะ
ก็พร้อมครึ่งหนึ่ง
<laughs> ฝนตกหนักครับตอนนี้คือเดี๋ยวยางอาจจะต้องเปลี่ยนกันด้วยนะครับ
เป็นยางฝน
โหนี่รถเขาแรงมากผมก็นำผมอยู่ผมขับตามโอ้ยปังปังปุ้งปังไฟแลบโอ้โหเก่งเลยครับไฟแลบดินได้เลยฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ครับผม
เบอร์อะไรครับ
เบอร์45ครับผม
เบอร์45นะครับผมเชียร์ด้วยนะครับ
โอเคครับ
นี้เป็นถ้ำเจ้าพ่อพญามารสิงหะ ศาลเจ้าพ่อเสือคือถ้าเป็นคนที่สงขลาเนี่ยจะรู้จักกันดีผมมาไหว้2 วันแล้วตั้งแต่วันมาซ้อม มาไหว้เรื่องที่ผมอยากจะเล่าเนี่ยรถผมเนี่ยสุดทางตรง ตอนที่ผมซ้อมนะ เหตุการณ์สุดทางตรง ริมหาดเนี่ยฮะ สุดทางตรงริมหาดสงขลาเนี่ยปุ๊บไปสุดเลยฮะ ความเร็วเกือบประมาณ200เบรกเนี่ยมันเดือด ความร้อนเบรกมันขึ้นผมเหยียบเบรกเข้าไปเพื่อที่จะยกคันเร่ง ไปสู่โค้งต่อไป เบรกหายไปจมมิดเลยฮะจมมิดเลยไม่มีเบรกเลยผมอะมาเกียร์5ผมต้องสับลงไป3ซึ่งรถสะบัดอย่างนี้นะฮะ ก่อนแข่งผมมาไหว้ คือเนี่ย ศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยเชื่อไหมฮะอยู่ตรงข้ามรถผมเลย ผมก็วันนั้นมีเซนส์ว่าผมอยาก ต้องมาเคารพท่านสักการะท่านมากราบไหว้ท่าน ผมขอให้ผมแคล้วคลาดปลอดภัย เชื่อไหมฮะผมผ่านไปได้ จุดนั้นน่ะ ผมรู้สึกเลยว่า ศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ ครับ อันนี้คุณป้านะครับ ทำบุญได้นะฮะทำบุญทำอะไร เนี่ยทำบุญนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาใครจะทำเท่าไหร่ก็ทำนะฮะแต่ว่าผมว่าศักดิ์สิทธิ์ผมไหว้2 วันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไหว้ครับครับ ครับป้า ครับครับ อันนี้นะครับก่อนแข่งเราก็ต้องมีทำการไหว้แม่ยานางนะครับเพื่อ ขับขี่ปลอดภัยนะครับแม่ยานางก็คุ้มครอง รถเก่งเมธัสแล้วก็คุ้มครองเก่งเมธัสด้วยนะครับ แล้วขอให้ได้โพเดียมมาด้วยนะครับแม่ยานางครับผมรถจะได้มีปัญหาใดๆเลยสาธุ ใส่ไหนพี่ nexzter สิงห์นะครับถ้าร้อนก็กินน้ำเย็นน้ำสิงห์นะฮะ แล้วก็คิดถึงบางมัดด้วยครับบางมัดคลองตันนะ เรายังไม่ปิดรายการเรามีไปเรื่อยๆแต่เราพูดถึงไว้ก่อนเพราะนึกถึง โอ้โหลอง
เปิดเรียบร้อยแล้ว
ครับผมลองถ่ายรูปกับลองหน่อย ลองถ่ายรูปลอง สวัสดีครับพี่ โอ้ลองขอบคุณมากครับโอ้โหมาเยี่ยมครับผม แล้วท่านลองบอกมาขอตรวจรถเก่งเมธัสด้วยเอ้ายังไงนะครับผม <laughs> อย่างนี้ตรวจสภาพผ่านไหมครับท่านลอง ได้นะ <laughs> ครับผม ครับครับครับท่านลองครับ ฝนตกด้วยนะครับฝนตกลงมา โอ้โหต้องทีมงานต้องเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ต้อง safety save รถด้วย save คนขับด้วยนะครับ รายการนี้แข่งริมหาดว่าสุดๆเลยจริงป่ะพี่เชิด พี่ตรวจชุดไหน
เบอร์อะไรครับ
เบอร์54ครับเดี๋ยวผมจะต้องลงแล้วพี่เดี๋ยว
จริงๆมันหมดเวลาตรวจตั้งนานนะพี่
พี่หมาเขาเพิ่งบอกไง โทษทีนะครับผม
เท้าที่ตัว FIA ป่ะ
อะไรนะฮะ
ถุงเท้าตัว FIA ไหม
นี่ครับนี่ครับพี่
มองไม่เห็น
ครับผม ครับผม
เบอร์อะไรนะครับ
54ครับเก่งเมธัส ครับ หมวก ถุงมือพี่ตรวจให้หน่อยถุงมือ โอเค โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับผม
อันดับที่3ครับเก่งเมธัสสวนสิงห์ครับรับบัตรเติมมันอีก 1,000 บาทครับ
วันนี้เก่งเมธัสไฟแลบนะครับ ก็ได้มาถึงวันอาทิตย์แล้วก็คือเป็น leg สุดท้ายของวันนี้นะครับ เมื่อวานก็ได้ที่ 4 ไปนะครับ ก็ได้ถ้วยกลับบ้านนะครับ มีโพเดียม ครับขอบคุณชาวสงขลานะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่มาเชียร์นะครับยังไงฝากกดติดตามช่องเก่งเมธัสไฟแลบด้วยนะครับ มีหลายรายการอยู่ในนี้ช่วยกันดูด้วยนะครับ ใครชอบรายการอะไรก็เข้าไปดูนะครับ มีรายการติดเด็ก มีรายการเก่งจริงป่ะ มีรายการทอล์กอันแลบนะครับ มีรายการเก่งเมธัสไฟแลบที่เกี่ยวกับรถ ใครชอบรถ ชอบความกวนตีนของผม เข้ามาดูได้เลยครับผม กด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ ฝากกดด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณชาวสงขลาพี่ๆน้องๆมากครับ ผมสวัสดีครับผม